ลูกรักพระเจ้ามาเจอกัน ฮันโซฮี เตรียมมีผลงานคู่พระเอกหน้าหล่อสุดฮ็อตคนนี้ ตามรายงานของสื่อต่างๆ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ชาอึนอู ASTRO และฮันโซฮี เพิ่งเข้าร่วมงานการถ่ายทำโฆษณาสำหรับแบรนด์เสื้อผ้า จูดาโน่ อินเตอร์เนชั่นแนล เมื่อไม่นานมานี้ สองซุปตาร์ชาอึนอู ASTRO และฮันโซฮี ได้ถ่ายโฆษณาตัวใหม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และป้ายต่างๆ จะตระเวนติดทั่วกรุงโซลและเมืองอื่นๆ ทั่วเกาหลี มีแผนที่จะเปิดเผยแคมเปญแบรนด์ของชาอึนอูและฮันโซฮี เวอร์ชั่นโฆษณาทางทีวีในเร็วๆ นี้ แฟนคลับของทั้งคู่ต่างตั้งตารอคอยผลงานดังกล่าว ในขณะเดียวกัน ชาอึนอูและฮันโซฮีก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากเคมีภาพของพวกเขาในแคมเปญโปรโมตเว็บตูนซีรีส์เรื่อง The Wellness is a Millionaire